สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่งานเหมาเหมือนเดิมครับ คือเก่า งานเหมา เอ้า โอ้ บักอันนี้มาแต่ไสวะ หมอตาล มันมาแล้ว สายจวด ไปอักอยู่ไสมาวะ เดี๋ยวไปถามดูหน่อย
โอ้
เฮ้ย ไปเที่ยวเขมรเสร็จแล้วบ่ ฮะ
เปื่อยแล้ว
ไปอักกินหมูคนเดียวนี่
เปื่อยแล้ว
กินกันแล้วใส่น้ำกินกัน
ใส่
ทำอะไร โอ้ ใส่อะไรเยอะแท้
โอ้ย ทำไมมันก็
เอาไว้ผัด
ต้มไก่
เอาไว้ผัดเนี่ย
เอาไว้ผัดบ้าง
เดี๋ยวผมขอไก่เขามาอีก ขอทั้งวันเลยผม
เห็นแล้ว ลูกสาวเองอ่ะ
อยู่ไหน
อี มีลูกด้วยใช่ไหม
ลูกหนึ่ง
ฮะ
ลูกหนึ่ง
เออ เห็นเมื่อกี้แหละ
ตรงไหน
หน้าบ้านน่ะ อวบๆ อ่ะ ขาวๆ อ่ะ
วันเงียบ เออ
ไปที่ไหนมีที่นั่นเลยไอ้นี่อ่ะ มันยังไงวะ รถคันนี้วะ เออ
จีพาแล้วก็ไม่กี่โบะนะ
โอ้
กี่กระจับโบยเลยปรับ
มานี่ก็มีอยู่นี่แหละอีก แม่มอดนี่
ไข่ทอดแล้ว ไข่ผมทอดแล้ว
นี่ ไก่ทอด หมูทอดก็มีนี่
ไก่ทอด
อันนั้นไม่ต้องแล้ว เอาไว้ตอนเที่ยง หมดไหม
ไปพิงโดเก็ตโมดนะ ดิดะฮีโร่ตัว ได้มาเลยนั่นน่ะ
หืม
ได้ข้าวด้วย ข้าวสาร
ข้าวสารหมดแล้ว
นี่ปะเนี่ย
มันพอแล้ว ต้องเอาตั้งนี้
เมื่อวานต้มเลย
อยู่ใกล้วัดอยู่ ตอนเช้าเองก็ไปหาพระเลย
เช้าก็บิณฑบาต
ขนาดอยู่ที่วัดสันติสุขแท้ๆ ยังพระยังไม่เอามาให้เลยเนาะ <laughs> ให้ดินกระเทให้ เกรดฟรีด้วย
ก็โอเค
ฮะ
รู้เนาะ
จังมาได้เหรอ
ทีนี้ไปเสรดินะ
ได้เหรอ ต้องลงเสร
นี่ไงไปเสรโลเลย
อายุคนตุ้ยแล้วเหรอ
มอดไปช่วยจับอันนั้นหน่อยไหม จับเทน้ำมัน
จะยากนะฮะ
ฮะ ลวกละ กิโลเยอะละ โอ้ เราอาจารย์ชายไม่มาบ่เรา โอ้ ลูนพลัง40แล้วนี่เมื่อวานนี่ อาจารย์ชายไม่ไหวเลย ได้ นี่ซ่อมแล้วทำไมมันอย่างนี้วะ ฮะ อัดจระบีก่อนครับ ขนาดซ่อมแล้วทำไมมันดังอย่างนี้วะ เดี๋ยวพี่ยกให้ รถเก่ารถใหม่ไม่เกี่ยวครับ เกี่ยวที่ว่ารถเราจะ ใช้งานดีแค่ไหน ไอ้คันนี้แม่งสุดยอดเลยโคตรแรงครับ ขุดดินแข็งเข้าดีมาก โอ้เดี๋ยวล้างกระจกก่อนเนี่ย ล้างกระจกให้มันสะอาดมันจะได้มองง่ายๆไม่ใช่อะไรหรอก งานนี้เราน้อยสบายครับไม่ต้องได้ดันเท่าไหร่ครับเพราะว่าเทตั้งกองอย่างเดียว ตรงนี้เลย เนี่ยเนี่ย อะไรบ่ ดูให้เหล็กหน่อยให้เหล็กขาดไหม ไม่ขาดครับ แน่นดีมากเลยรถคันนี้ ดูอะ สุดจัด สุดยอด อัดเอวให้พี่หน่อย พอแล้วเป็นออกแล้ว
พี่ยกอันนี้ให้หน่อย
จีมุดได้
ฮะ
จีมุดได้
มุดไทย ก็ไปตามตื้อตัวอยู่เลย
กรม รู้
หมด
นั่งเลย
ฮะ
นั่งดีแล้วไว้มันอัดเลย
อ่านแล้วตรงนู้นอ่ะ อันนี้มันใส่ข้อตรงมา วันนี้จวดจวดแน่วันนี้ ทางน่าจะแข็งดีแล้วแหละครับดูไปแล้ว เมื่อวานผมช่วย จานชายขับตั้งแต่ กินข้าวเที่ยงเสร็จผมขับถึงเย็นเลย ทำทางทำอะไรเนี่ยให้รถขึ้น ไปกินข้าวไหม เราเก็บน้ำมันไปด้วย กินข้าวกินข้าว เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกท่านครับสวัสดีครับผม